สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็สิพาพี่พาน้อง ย่างชมบรรยากาศรอบเถียงนาค่ะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะก็ยังดีเด้ ฝนตกลงมาใบไม้ใบไหลก็เขียวขึ้นแม่นะจังหน่อยพี่น้องแต่เบิ่งแหน่จะเบิ่ง ต้นบักม่วงแน่นี่ ฮ้อนจนใบเกรียมหมดพี่น้องน้ำในสาก็แห้งขอดพุ่นล่ะ แล้งก็แล้งคักพี่น้องเอ้ยปีนี้น้ำแห้งเร็ว เวลารอบๆเถียงนา เถียงนายายจันกะตาเทบักม่วงก็ ปีนี้บ่ค่อยเป็นหมากปานใด นี่ล่ะข้างมงพักมงเศร้าผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะชีวิตบ้านนา ชีวิตบ้านไร่บ้านนาอันนี้ก็นี่แหละสิ่งร่างจานจะสิ่งความจาน โอ่งสามสหายสหายที่ถี่แยกค่ะ <laughs> นี่แหละ ช่วงนี้ก็สิใบไม้ก็สิเป็นสีเหลืองๆทองๆนะพี่น้องว่า หน้าแดงเนาะ อันนี้ก็เป็นสวนค่ะ ตรงนี้เป็นสวน นี่แหละบรรยากาศชีวิตบ้านๆชีวิตคันทรีคันทรีทุกคน สิ่งแวดล้อมก็สบายสบายชิวๆนะพี่น้อง ฮ้อนแน่ก็ยังว่ามีฮ่มมองฮ่มไม้ใต้ฮ่มไม้น่ะ พอได้สนได้เซาอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอัน หยังก็บาดาลโซลาร์เซลล์ค่ะพี่น้อง ใช้โซลาร์เซลล์ปั๊มอันนี้ก็เป็นครัวไฟค่ะ ครัวไฟจากครัวไฟกันเนี่ยละ แบบวิธีชนบทคันทรีคันทรี อันนี้ก็ มองพักมองเศร้าผู้เฒ่า ทั้งเทิงก็นอนได้แต่ว่าเพิ่นน่ะขาแข็งบ่ดีค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยนอนข้างล่าง
กินมักตาลเด้อ
นี่ก็โอ้ เอาพ่อไปตึกปลามา
เว้า เด้อกินมักตาลเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวซื้อมาให้นี่มักตาล แซ่บหวาน นี่ก็ปลา พ่อไปตึกมาเมื่อกี้น่ะ
ปลาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ ผู้เฒ่ากินแซ่บพี่น้องกินบักตาล <laughs>